อ้าวดิลันเล็กอะ
แซ่บปอ Einfach sagen.
โอ้ยดูฝนตกท่ามกลางฝนตกกูด อาม ตอนเช้าไปท่านมากินข้าว
น้องข้าวมันไหมคะน้อง 20 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยดูข้าวมันไก่ไอ้ข้าวหมกไก่
อันนี้ 30นะเอาไปตั้ง30 บาทน่ากินนะ
นี่เนาะสวัสดีค่ะ นี่ทอดมัน this one shrimp cake shrimp cake mix curry ทอดมันนะคะ ชิม <laughs> เผ็ด โอเค เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะคะ ค่ะ อุ้ยปลาทู ปลาทูใหญ่มาก ขอยกดูได้ไหม น้องปลาทูใหญ่ค่ะใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆตัวละ50 บาทนะพี่น้องตัวละ50 บาทค่ะตัวนี้ ปลาทูเลยเป็นบ้าเลย <laughs> ตัวนี้โอ้ตัวนี้ก็อ้วนๆ
ว้าว
ใหญ่มาก
อยู่ที่ไหน
อันนี้อยู่ที่อันนี้ตลาดอะไรคะ ตลาดวัดโคกที่ลานสกาใช่ไหม
ลานสกา
ลานสกานครนะคะลานสกานครจะ เอาอีก2 ตัว เอาแบบงามๆนี่ ใส่ แต่นี่น่าจะไม่เป็นไรนะลูกกินใส่ตู้เย็นใส่ห้องเย็นอะไรเงี้ย ปลาทูกลับไปบ้าน <laughs> ตัวใหญ่มากเลยอ่ะแต่ก่อนหนูก็ขายที่เขาหลักช่วงโควิดนั่นแหละหนูก็ทำปลาทูนึ่งขายเหมือนกันแต่พอทีนี้พอนักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา เอากลับมาทำตัว อ๋อเมื่อก่อนนะ ใช่ช่วงโควิดแหละค่ะมันไม่มีอะไรทำนะ ตัวเองนึ่งเองอะ ทำเองหมดเลยนึ่งเองทำเองหมด แล้วก็ไปขายตลาดตอนเย็นนะคะ แล้วก็บางทีเพื่อนสั่งอะไรสั่งอย่างเงี้ยในเขาหลัก แต่ไม่ได้ทำส่งทำอะไรหรอกทำ ค่ะ
Schmeckt es jetzt nicht, oder was? Die Touristen müssen es essen, aber du nicht, oder wie? So einer bist du halt. Alles gut.
Ja, genau.
ซื้อไส้กรอกค่ะ ซื้อซาลาเปา
Nur ich esse halt Vormittag nicht. Zumindest nichts, was Fleischgerichte betrifft. Okay. เนม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ทำอะไร
ตำหุ้งพี่น้องตำด้วยความมืดสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ ตรงไหนไม่รู้ <laughs> หาหม่องจนมาคำพี่น้องตรงนี้เป็นทานน้ำตกนะคะ ตรงนี้เป็นทานน้ำไหลมาจากภูเขานะคะเราอยู่ อำเภอลานสกาจังหวัด ที่ไหนนครศรีธรรมราชรีสอร์ทหมองพักอยู่หมองหันค่ะพี่น้อง ตรงภาพตรงนั้น หกตำบักฮุง หกมาสองมือแล้วเพิ่งได้ตำฝนกับปล่อยลงมาแล้วเราจะตำส้มตำค่ะวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะฝรั่งตำบักพริกพี่น้องฝรั่งตำบักพริกโชฮิม นั่งลง โอ้โห
โอ้ย
More break it more you have to eat spicy นะตำบักหุ่งค่ะตำบักมีตำบักหุ่งมีข้าวปุ้นมีหมูยอมีแคบหมู ครบนะคะวันนี้ครบ ตำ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 ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาออกก่อนเห็นบอกคุณก่อน
Very nice light.
ตำด้วยความลำบาก วอเกิลสลัดด้วยนะโทมัสยูกินไหม กินไหม
กินนิดหน่อย
เออโอเค ปาดเปล่าได้เนี่ยเปล่าได้เนี่ยตำหุ้งตำด้วยความมืดนะคะมองได้ก็ตำได้ เพราะว่าเรามีครก ต้องเส้นบักฮุง ฮัลโหล พูดอีกตัวหนึ่งนางญี่ปุ่น
I'm watching from distance. For the
Why?
ด้วยความมืด
Why you watching from the distance? You can come here.
From outside it's looking better.
You're very shy, huh?
I'm very shy.
Oh, he very shy.
Hello. We eat the best papaya salad in Kirowang. Nee.
คีรีวง
Kiriwong.
Kirivong.
Kiriwong.
Ah, so now you can see, yes.
Nein, aber mich sag,
This sausage very nice.
Yeah. I taste.
das ist was für dich.
Oh.
นั่งลง
Hey.
อาซิม taste
Yep.
ฝรั่งซิมตำหมกหุ่ง
Oh yeah, I like it.
Mmm.
ได้ปะ
Delicious.
Oh yeah,
โอเค
Oh.
โมเมนต์นะ
I like this one.
Fish อ๋อ coriander
Yeah.
เดี๋ยวก็ใส่ถาดให้เจ้ากิน This one I make spicy. อ้าวลุกมา
<laughs>
Oh.
โอ้ noodle
This one or
นี่นี่มันมีอันน้อยอยู่เอ็นที่ซอสหัว
yeah.
ทอดท้องกูเด็กมาเด้อพี่น้องตำมะฮุ่งอ้าว taste เลยไฟ noodle กินกับส้มตำนี่
Nice.
เอามา <laughs> โอเค Good appetite, but you not enough, you can take more. เอามา
Okay.
Thank you.
โอเค And now I make a spicy one.
Right.
เอากินถ่ายไปถ่ายไปอ่าซุป to him, to him, to him.
Oh.
เอา eat.
Oh.
Special dinner
Oh.
อร่อยไหม
อร่อยไหม
Papaya salad à la Ning.
Lecker schmeckt.
Yeah.
Saulecker. Sorry.
เอาแล้วเฮียใส่มือ ลงไปล้างน้ำจักบาทก่อน
I like it.
อ้าวดิลันเล็กอะ Yes.
Sau.
ฝนตกได้เนี่ยพี่น้องฝนปล่อยๆ
Nimm.
แต่เราไม่กลัว สาวกวด
Sau gut.
Really?
A little bit spicy.
A little bit. ทำไมซูมมาไอ้
Thomas, I taste your spicy.
Taste, yeah.
You are
Mal gut.
โอ้ยแซ่บ โอ้ยจะไม่ได้ตำอีกดิ กัวกั้นสลัดยังไม่ได้ตำนะ อ้าว
Somewhere in nowhere,
I know
in Kiriwong,
wait มา
on the river.
ใส่ได้หมด แซ่บบ้า เบา
แซ่บบ่ Einfach sagen,
โอ้ยดูฝนตกท่ามกลางฝนตกกูด เอาไหม